พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีมอบเทียนมาฆบูชา พร้อมโคมเทียนถวายวัดทั่วประเทศ ตามดำริในเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ที่กุฏิรับรองวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี ที่ปรึกษามหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 7 เจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร ในฐานะประธานอุปถัมภ์โครงการ ถวายเทียนมาฆบูชา 89 ต้น แด่วัดทั่วประเทศ ได้เมตตาเป็นเจ้าภาพเทียนและโคมแก้ว โดยมีดร.ปนดเสนีวงศ์ ณ อยุธยา นายกสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา รองผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV สำนักงานสาขาวัดยานนาวา เข้ารับมอบเทียนมาฆบูชา 81 เล่ม พร้อมโคมเทียน 81 โคม นำถวายยังวัดทั่วประเทศ ตามดำริในเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานมูลนิธิพระรัตนตรัยในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และในฐานะประธานโครงการถวายเทียน โดยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี เจ้าอาวาสวัดยานนาวา จะเป็นประธานในพิธีมอบถวายเทียนมาฆบูชา ในวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 13:30 น. ณ อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 3 วัดยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพมหานคร